โอเคนะครับวันนี้ก็กลับมากับเกม Genshin Impact กันอีกครั้งหนึ่งโดยในวันนี้นะก็จะเป็นความสำเร็จลับง่ายๆเกี่ยวกับกระดิ่งวิญญาณที่กระจายตัวอยู่ตามแมปของพื้นที่ทะเลทรายทางตอนบนสุดซึ่งในส่วนนี้นะมันไม่ได้มีความยากอะไรเลยแค่เราทำการท้าทายกลไกกระดิ่งวิญญาณวิ่งตามไปให้มันครบทั้ง9จุดซึ่งมันก็คือ9จุดที่ผมขึ้นเอาไว้นี่เลยซึ่งในส่วนนี้มันก็ง่ายหน่อยเพราะมันไม่อยู่ใต้ดินก็มาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงแถมท้ายคลิปนี้ยังจะมีเนื้อหาสาระเพิ่มอีกเล็กน้อยสำหรับความสำเร็จนี้อีกด้วยเอาเป็นว่าใครที่ได้รับความสำเร็จนี้แล้วสามารถข้ามไปฟังตอนนั้นได้เลยเอาเป็นว่าทำความสำเร็จก่อนดีกว่า โดยจุดแรกที่ผมจะพามานั้นจะอยู่ตรงบริเวณนี้เลยซึ่งเมื่อมาถึงแล้วเราก็ทำการท้าทายกลไกแล้วก็วิ่งสารคังตามที่มันบอกเลย เรียบร้อยแล้วเราก็ได้กล่องไปที่ต่อไปกัน โดยจุดต่อไปจุดที่2นั้นก็จะอยู่ตรงบริเวณบึงอสีพัฒวนาซึ่งเมื่อมาถึงแล้วมันก็จะอยู่ตรงบริเวณเนินเขาใกล้ๆกับจุดวาร์ปนั่นเอง ซึ่งเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไปที่ต่อไปกัน โดยต่อไปจุดที่3นั้นก็จะอยู่ใกล้ๆกับจุดที่2เลยบริเวณขวาสุดของแมปซึ่งเมื่อมาถึงแล้วก็ท้าทายกลไกเช่นเดิม ซึ่งเมื่อท้าทายเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไปยังที่ต่อไป โดยจุดต่อไปจุดที่4นั้นเรามาที่ซ้ายมือของแมปกันบ้างซึ่งมันก็จะอยู่เกือบซ้ายสุดเลยซึ่งก็เหมือนเดิมท้าทายกลไกได้เลย เมื่อท้าทายเสร็จแล้วเราก็ไปต่อกันเลย โดยจุดต่อไปจุดที่5นั้นก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้เลยเมื่อมาถึงก็ท้าทายเช่นเดิมแต่ในส่วนนี้นั้นมันจะไกลหน่อย และเมื่อเราท้าทายเสร็จก็ไปต่อกันเลย ในบริเวณต่อไปจุดที่6นั้นจะอยู่ตรงบริเวณนี้เลยซึ่งเมื่อมาถึงแล้วก็เช่นเดิมท้าทายกลไกได้เลย ซึ่งเมื่อท้าทายเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปกันต่อเลยดีกว่า โดยจุดต่อไปจุดที่ 7 นั้นจะอยู่ตรงบริเวณนี้เลย ซึ่งในส่วนนี้นะมันจะอยู่สูงมากเราปีนขึ้นไปไม่ถึงหรอก เราต้องค่อยๆโหนสลิงขึ้นไป มันจะเป็นวิธีการง่ายกว่าหาทางปีนขึ้นไปอะนะ เอาเป็นว่าถ้าใครที่หาทางปีนขึ้นไปก็ขอให้โชคดีแล้วกัน ซึ่งเมื่อท้าทายเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไปยังที่ต่อไปกันเลย โดยที่จุดต่อไปนั้นก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้ ซึ่งในส่วนนี้นั้นก็จะเป็นจุดที่หลายคนนั้นอาจจะทำไปแล้ว เพราะเป็นจุดแรกเริ่มเลยที่เราจะเจอระหว่างทำ quest
急がなくてもいいのよ。それ。
ซึ่งเมื่อท้าทายเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไปยังจุดต่อไป จุดสุดท้ายแล้ว
財を得る方法あり。
โดยจุดต่อไปจุดที่ 9 จุดสุดท้ายนั้นจะอยู่ตรงบริเวณนี้เลย ซึ่งก็เหมือนเดิมทำการท้าทาย ซึ่งเมื่อเราท้าทายเสร็จทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนั้น ตัวของเราก็จะได้รับความสำเร็จมา ซึ่งก็จะเป็นการเสร็จสิ้นในความสำเร็จเส้นทางอันโชติช่วง ซึ่งก็หวังว่าทุกคนนั้นจะทำตามกันได้
宝箱を茶を穴からおびき出すことができ。
ซึ่งในส่วนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้าย ซึ่งในส่วนนี้มันก็ไม่ได้มีเนื้อหาเพิ่มเติมอะไรสำคัญมากหรอก แต่ผมอยากใส่เอาไว้ เกี่ยวกับชื่อของความสำเร็จนี้ในภาษาต่างๆ โดยถ้าหากเราเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษแล้วชื่อของความสำเร็จนี้ก็คือ Bifrost ใช่ครับผมซึ่งมันก็ชื่อเดียวกับสะพาน Bifrost นั่นเอง สะพานสายรุ้งที่เชื่อมต่อโลกทั้ง 9 ซึ่งถ้าหากใครนึกภาพไม่ออกแล้วก็ มันก็คือสะพานเดียวกับทอในมาเวลนั่นเอง สะพานที่เชื่อมต่อโลกทั้ง 9 รวมถึงกระดิ่งวิญญาณที่มีทั้ง 9 อัน แถมต้นไม้ยักษ์ตรงบริเวณพื้นที่ใกล้เคียง ซึ่งผมก็ไม่สามารถ confirm ได้ว่ามันเกี่ยวข้องกันไหม แต่ confirm ได้เลยอย่างหนึ่งก็คือ ผมไม่รู้เลย ซึ่งภาษาที่ผมสนใจอีกภาษาหนึ่งในชื่อของความสำเร็จก็คือภาษาฝรั่งเศส ก็คือความสำเร็จดีปาวรีซึ่งในส่วนนี้ก็อาจจะดูเข้าเค้ามากกว่า ซึ่งดีปาวรีนั้นหมายถึงเทศกาลแห่งแสงไฟของศาสนาฮินดู ศาสนาซิกและศาสนาเชน เกี่ยวกับการบูชาแสงสว่าง การเอาชนะกับความมืด ความดีชนะความชั่วร้าย ซึ่งในส่วนนี้น่าจะตรงกับคอนเซปต์ quest ในพื้นที่ส่วนนี้มากกว่า quest ควาเรน่าแห่งความดีชั่วนั่นเอง ซึ่งถึงชื่อของความสำเร็จจะไม่เกี่ยวอะไรกันมาก กับวัตถุประสงค์ที่แท้จริงภายในเกม แต่ก็ยังทำให้รู้ว่าเกมนี้นั้นยังซ่อนอะไรเล็กๆน้อยๆแบบนี้เอาไว้อยู่ ถือว่าเป็นเสน่ห์ของ Genshin เล็กๆน้อยๆอะนะ ซึ่งวันนี้ผมก็ขอตัวเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันมาจนจบ แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องราวต่อๆไปจะเป็นเรื่องอะไรก็รอติดตามดูสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวไปก่อนละบ๊ายบายจ้า